สวัสดีค่ะพี่น้อง ทางไกลทางไกลอยู่เมืองไทยทั่วโลก อยู่เมืองนอกสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทำไมกล้องมันแบบมันขึ้นสูงสูง เอางี้ก็ได้นะจันเนาะ วันนี้มากินผัดกะเพราเนื้อใส่ถั่ว กับยายดาวเด้อจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะ มีไข่ดาวด้วยจ้ะ ไม่ใช่แบบเนื้อนิ่มจ้ะ เป็นเนื้อแบบออกแข็งๆอะจ้ะ มันแบบเป็นกึ๋นๆ แต่มันก็ไม่เหนียวเท่ากับเศษเนื้อค่ะ แล้วก็มีผักค่ะ ผักของยายดาวยังเหลืออยู่จ้ะ ก็เพิ่มแตงเข้ามาค่ะ ผักเยอะเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยแตงลูกอ่อนมากเลยจ้ะ คุณย่าให้มาค่ะ มาจ้า มากินด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยค่ะ ใส่พริกไป2 กำจ้ะ พริกขี้หนู อยากเอาลูกโดด เอาไอ้พริกน้ำปลามากินอีก แต่กลัวแสบท้องค่ะ ใส่ถั่ว ตอนนี้ถั่วกำลังออกเยอะค่ะ อร่อยมาก อร่อย เมื่อวานมีคนเอาผักมาวางไว้หน้าบ้านค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าใครเอามาให้ ถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าจะต้องโทรมาบอกค่ะ เนื้อชนิดนี้เขาจะซื้อไปตุ๋นกันค่ะ ตุ๋นใช้เวลายาวๆ แม่ก็เอาไปใส่โอเด้งค่ะ มันจะเป็นลูกๆใสๆอย่างนี้ค่ะ มันก็รวมๆกันไปอะค่ะ ถ้าบ้านเรามันก็คล้ายๆเศษเนื้อ ยังร้อนอยู่ค่ะ อยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ หากทางบ้านมีใครเจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้กลับบ้านก็ลำบากกลับไม่ได้เนาะ ยายดาวสะดุ้งเด้อจ้ะเวลามีโทรศัพท์ มาจากที่บ้าน เพราะว่าปกติมีแต่ยายดาวโทรไปจ้ะ กลัวใครเจ็บไข้ได้ป่วย เป็น2ครั้งแล้วจ้ะ กินไม่ได้ เดินไปไหนก็ร้องไห้ ร้องไห้ร้องห่มพี่น้อง อย่างเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยเนาะ เรานั่งเราร้องไห้ เราออกไปซื้อของเราไม่รู้มันเป็นคราบน้ำตา คนอื่นเขาดูเขาต้องรู้ว่าเราร้องไห้มาจ้ะ เมื่อก่อนแม่ที่บ้านป่วยจ้ะ ครั้งแรกก็ป่วยก็ถือว่าเยอะแล้วค่ะ ก็โชคดีที่บ้านคือ พี่สาวเขาดูแลดีค่ะ ตอนนี้ที่บ้านแม่ใหญ่ก็ <coughs> 80 กว่าแล้วค่ะ แม่ยายดาว กลืนกลืน ก็ กลืนเลยห่วงคุยจ้ะ เมื่อประมาณกี่ปีที่ผ่านมา ประมาณ 4-5 ปีนี่จ้ะ ประมาณ 5 ปีนี่ไหม แม่ที่บ้านเนาะ แกแบบแกเป็นไอเนี่ยจ้ะ เลือดหัวสมองเส้นฝอยแตกค่ะ พี่สาวเขาก็ดูแลดี พอดีแบบคือรู้เร็วอะค่ะ คืออาการของแม่คือแบบเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม รีโมทก็จำไม่ได้ อะไรก็คือแบบ จะนุ่งกระโจมจอมอกอาบน้ำก็แบบเป็นไงอะแบบเหมือนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเหมือนแบบไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่สาวเขาก็ไปจับตัวว่าตัวร้อนๆเป็นไข้หรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลยค่ะว่าเลือดว่าหัวสมองว่าเลือดเส้นเลือดแตก ก็ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน เขาก็ส่งไปในตัวจังหวัดค่ะ ถึงได้รู้ว่าเส้นเลือดฝอยแตกก็คือถือว่ารักษาได้ทันค่ะ แต่ก็คือแบบเดินก็จะเอียงๆไปนิดนึงค่ะ แต่ว่าเรื่องความทรงจำนี่ก็ถือว่าแรกๆนี่ก็ลืมค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังลืมอยู่อะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่แบบมีอายุที่สูงด้วย แล้วก็ผ่านจากการเส้นเลือดแตกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ผสมกันไปก็ยังลืมแต่ก็ยังจำได้ ก็ยังจำหน้าลูกหน้าหลานได้นี่ก็โอเคแล้วค่ะ แต่บางครั้งบางคำจะพูดแบบซ้ำๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เยอะ ร้องไห้ จะเอายังไงดีจะกลับบ้านหรือว่ายังไงดีก็คือแบบเอ้ยถ้าขึ้นเครื่องบินเราจะขึ้นเครื่องบินไหวไหมจ้ะพี่ชายก็ขับรถช่วย แม่ก็ช่วยแม่นะจ๊ะเนาะก็คือพี่สาวก็คือแบบก็ช่วยแบบประคบประหงมแบบดูแลอย่างดีเลยอะค่ะ บอกว่าเราจะกลับบ้านเราจะมีแรงนั่งเครื่องบินไหม พี่สาวก็พี่ชายบอกรออาการดูรออาการดูอีกหน่อยก็ได้จ้ะ พอดี อีกรออีกกี่วันอาการดีขึ้นค่ะ รักษาได้ทันท่วงทีเพราะว่ารู้เร็วค่ะ แต่ยายดาวก็ส่งเงินไปช่วยจ้ะค่ารักษาพยุงพยาบาล พี่ชายขับรถพี่สาวออกแรง ดูแลอันนู้นอันนี้แต่ <coughs> การใช้จ่ายยายดาวจ่ายหมดเลยค่ะช่วยหมดเลย ถือแบบว่าปาฏิหาริย์มากเลยค่ะ คือพอผ่านไปอีก2วัน3วันคืออาการแบบดีขึ้นเงี้ยรักษาแบบ ได้ทันท่วงทีก็ดีใจค่ะก็เลยยังไม่ได้กลับ ก็มันประมาณเดือนอะไรอ่ะมันรู้สึกว่ามันประมาณจะอยู่ครึ่งของครึ่งปีเลยครึ่งปีมาหน่อยอะค่ะ พอยายดาว พอปีใหม่ยายดาวก็ถือโอกาสกลับปีใหม่เลยค่ะ กลับไปแบบ เหมือนไปเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยแล้วก็คือแบบ คือแบบ เหมือนถ้าผู้ใหญ่พูดกับเด็กก็คงจะแบบเรียกขวัญอะไรอย่างเงี้ยเนาะจ๊ะเนาะก็คล้ายๆกันเนี่ยจ้ะพี่น้องก็มารวมตัวกันแบบสุขสันต์ วันปีใหม่แล้วก็คือแบบแม่คือปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยคลิปนี้ยายดาวก็คุยเพลินจ้ะงั้นคลิปนี้ยายดาวก็ต้องไปก่อนละค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ